ไอ้ก็เมื่อกี้นี่ชโลเกนว่าจังไก่ก็บอกให้ฟังด้วยเมื่อกี้นี่น้ำน้ำกระไซไฟกระสว่างแกซี่แหน่ขากระหาผัวไอ้ก่อนเนาะของฝากของต้อนสัมปิตยังไงเบิ่งดูเบิ่งกุ้งเลยอยากกินยี่ปิ้งกุ้งเลยกุ้งทะเลกุ้งยังไงนี่ กุ้งใหญ่ไ <jaar> ด <os> ้เนอคนเล่าก็ได้กาบสวัสดีและสวัสดีน้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อบวชอยู่ในและกระต่างประเทศน้อพี่น้องเนาะขยินดีต้อนครับ เข้าวซูซองบะเตียงทองซาเนี่ยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนะาะบะเตียงก็ขึ้นมาทางเหนือพี่น้องเอ้ยอ่าขึ้นมาเหนือยามใดก็พลาดบ่ได้ทิจิเวมหาสาวลำเพนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ก็ปุ๊มาบาัดนี้ก็พี่น้องเอ้แล้วเฮ็ดทั ug, ่วเฮ็ดแค่ไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะมองบะเตียงเจ้าหน้าบาดาลให้เล่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าโตเนาะปุ๊มากับบ่าวจานันบ่าวเสียงบาตูน เปน็นนางเบิ้องด้านหน่อยเตยบานอยู่พี่น้องเลยเดี๋ยวเราทำกันก่อนเนาะงคนนี้เนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเเ้ยขาไปหาเล้าก่อนเนะาะเจ็กเล็กเจ็กน้อยพี่น้องเลยอ่ากินฮอดกิทเถิงคือเก่าพี่น้องเลยนี่กับมากับบัตรจันทร์สเนลวาตูนสเนล์ลบัตรตูนเคยเห็นยหมบ่มีกับข้างแรกมาเรียนไงก็ได้เบิง้งในคลิปาช่องเจ้านั่นแหละเห็นหน้าเรือ่องดีเราคลิปผ่ามาเห็นนี่ก็เป็นคลิปดี โยอย่างนี้ปะอ่าลูควรในเรื่อปบาตุนเด้ออ่าบาเสียงพี่น้องมันกันมานี่สี่คนสี่หนุ่มสบเเขาได้เลยเชิญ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 โอ้ยไอจันโอ้ยเนาะพี่น้องหัวเข้าวเตกกี่หัเฮงแล้วนี่ขับรถม่ไรแล้วเออลืมมามาเบาเสียงเนาะอ๋อ สบาย right. ดีเด้อดวสดีดยคือเรนยินว่ามีสโลแกนไหมบ่เสียงหัวเสียงหัวนกสโลกนไหมก่ะสบายดีเด้อบยบกสกลงมาทั้งร่มเพิ่ลงมันหุ่นบ่ริยินว่าอย่างก็อืมใช้ไฟกัสว่างพอแห้งเลยนาะ น้ำหาคัวให้ก่อนนะลุ้มป่ะพี่ลุ้มก็ลุ้มพี่อย่ามาลองเบิ <classy> ่ง <AM> น้ำ <cartoon> ิ่งในนี่น้ำไหลชัยเย็นอยู่บ่เบอเย็นก็บเบอร์ตั้งแน่สีมาและเต็มท่อเนาะเต็ม่หรือว่ามาลูกพลาดลูกกันเช้าโดยโดยโดยเอ่ะมามามาคนนี้ไม่เนยโอ้ยพี่น้องเางไอ่าโดย เดี๋ยวนี้เบิกคักก่อนเดี๋ยวหล่นใช่ไหมอ่าสบายดีพี่น้องเน่เอ่าโบเห็นไหมด้วยสบายดีด้วยด้ยอ,อ,อันใดก็เมื่อกี้นี่โชโลโกเกนว่าจังไดก็อนบอกให้ฟังดูเมื่อกีนนนนนก้นี่น้ำน้ำก็ใช้ไฟก็สว่างกค่สิแยกท้ากะหาผัวให้ก่อนเลยโอ้โหกคุ้มเกิน บาดโค้ดช่อนาใงไฟสว่างน้ำใสไฟสว่างอะแย่กกอนจิเยกทางอาพัวให้ก้อนแะลานแะลานมีแต่น่าซื้อเดยยังซำนี่นะแกานมีกวนี้สิชำได้ขนาดขนาดได้แต่น่าบารานได้เราแบบคมๆยังได้ชำนี่ ถ้าเข้าไปฟ้าให้นี่ยันไปก็นี่ยิ่งแต่เบิ่งนี่เนาะยันช็อตโดยประจักษ์เนาะอุ้ยผมโหยกนี่พี่น้องเลยไพ่คิดให้ชาวน้ำเพลนคิดเองแล้วเนาะมีสมองอยู่แม่ที่มีแต่หัวอย่าเนาะอัดตระครมยิ่งนี่นักแค่นี่นักแค่นี่ไปใช้อันมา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 ปั๊บไปเบิ่งน้ำดูฮะ น้ำไาลใสยิ้ดีบ่ไปเบิ่งกัะนั่งหละอือืมอืมอ่าไปแล้วมี่ป็ายเนาะเบ่ใน้เนีอาเบิ่งเบ่ให้แต่ยามเบิ่งหัวหะละบิ่ยามเบิ่งห้เพิ่งกระโบหัวดอกอียังนั้สรุปเกณฑแล้วน้ำกระไลไพ่กระวาน้บ่แม่น้ำไายยั่งบ่ท่านกใได้เนาะมันน้ำมันสีไายได้จังได้ โอเคแล้วพ่น้ำมันสิไลได้จังไดมีแต่น้ำมันใสๆไฟกะสว่างเลยไล่เลยกว่าชิญุ่มเอาหนิกว่าชิญุ่มเลยนี่เบื้งนี่น้องเอ้ก็แต่มันเจาะห้ยังไม่ได้หนุ่มเบื้งจค่เคลื่อโอ้น้ำลายชายเย็นได้พี่น้องเห็นเนาะน้ำเฮงขนาดเลยน้ำเฮงน้ำลายน้ำลายน้ำหยดบาทเดียวเลยบ่บ่หยดอะไรนะ้าชาน้ำไหลนี่หุ้นแจ็คดรอนี่มันบอยมันชิฟขาดชายเนาะ เอาขึ้นเอาลงมันกะ่สชวาหน้ามันหน่อยแล้วมันชิยกจกจักจกเวลาห้ามยอกขึ้นมันกะตูดลงมันกะบ่อไห่ันูน้ออนาะอยู่น้ำบัดขันบ่เสียงดังบ่เอามีขึ้นเสียงดังอยู่ไหนจักแลนหนึ่งแล้วชายผ่าแลบอันน่ะพูดมารอบนี้แบบข้จอยเนาะเจยนั่นแหลนาขีดน้ำหลูกไลนะ ตะกี้ก็คือว่าหัวบหนึ่งวันนี้เผื่อจะจอยลงพี่น้องไงกระจายได้หน่อยขีดน้ำลูกขีดน้ำลูกเฮียังอ่ะน่ยอย่าลูกป่าชบายนอย่าลูกป่าชบายอ้าวโอ้โหเห็ดหัวไอ้แค่เองเลยเด้อเป็ดเองเลยปลาชุนน้ำพายบลาชุนน้ำพายอีกโด้อหัวแล้วนี่กับพี่น้องไอ้แทพชิว่าทำแบบเชิมอยู่ดีๆเนี่ยเบ็ดม้วคข้ยนี่เบ้เข่าไรได้เด่น แล้วเห็ดนีกครับิลี่ไม่กะยังบลายเนาะสั่งไม่เขามาแค่ร้อยเดียวไม่ั่งไม่มามาจะใช่กาขาตัดมาให้สั่งมาก็มาแค่แ่วบ้านชื่อบ้องอ่านเบายาเมื่อกี้นี้ให่เครียดส้ำบาดนี่ นี่บาดเจ็บเกิดอะไรเส้นนีบาดเจ็บเลยเสียงดังวได้อแม่เสียงดังเยอะแต่แม่เสียงถนอมนะเสียงคนอื่นมาได้ถนอมใจแม่เล้วแต่ละคำนี่คมกิบอ้โหอายเด้อหายเด้อหายเด้อคมกับบุคือผ้าดอกนะ กระตอกไว้ก้มกระตอกไว้ก้มหน้าเข้าไปเลยตอกชันดๆปืนปืนไปเจออ้จันดิ๊กไม่ได้โชว์นะอะไรต่ำๆต่ำอย่างเดียวเลยเขานิยัดลูกคบุนญปุ้ยพี่น้องเอยันนี้เป็นคำคมของเพิ่นพี่น้องเลยเพิ่นมักชิมักว่ามีสโลแกนมีคำว่าคำจ่า ล่างมือยุ่นเหยิหมาเลยลางแต่มือ่มามาเอาเอาผ้าเทตอหมนี่นี่นี่เตลอดนำม่ีโอ่กให้ดีระเบดนี่มไวดอกพี่น้องเยก่้าเกาเจ้าเบิ้งเนี่พ่ยก่้าเกาเลยมันี่หุ่มหรอกนะเพเจ้าน่หน่อยฮะอันนี้นี่คือ่หุ่มเาครึ่งนึงครึ่งนึง ครึ่งหนึ่งว่ะจะว่จ้ะน้่งยินยินนั่ยนครึ่งหนึ่งกน้ำกนน้ำกระสวางมีมหล้น้ำกระใส่สวางนี่ดินี่ด้เชอันนี้บอูนะพี่โอ้ยพี่น้ำใส่ไผสว่างถ้าชิเพลินางหาอก ว่าซ้ายูฟี่อ๋อสลุเกนค้าเอิร์โอยูฟี่โอ้ดูให้ดูมันสมครามบ่บรนดาโมกตงครามโลกครั้งที่สามที่สามมันาใส่อีกกว่านี้ที่สองมันพัดเลยเนี่ยมันหยุกแหละเนาะโดนไม่ที่สามแหมคุ้มคุ้มมากเลยเนาะสวนยางเด้อเอาโลกครั้งที่สามก็แมนสวนยางเนาะประทากันในสวนยางเดี๋ยวเดี๋ยวขอคำคิดเห็นนิดนึงในน้ำบาดาลเป็นอะไรเจียวบ่ ชิ้นยอดอยู่โอเคทานนแนกูมก้อยเลยอม่น้แ่อยงไงเหมันอยากเข่าแล้วปะจักอยากนอนอยากนอนกินแล้วบ่อเข่าชาเพนไมนี่ไก่แล้เนียไก่แล้นยข่นมือนี่นั่นยังพอทันได้กินครบขันว่าแต่เส้าหาเพนหน่ะกินแล้ว แต่ตอนแรกนั่นยังบรทันได้กินค่ะท้าเมื่อมือนะบงหยังค่ะท้าเมื่อมืออลไรยังค่ะท้าเป็นเวลาอลไรโอเคตอบได้ยังบุกคบมือยังบรทันได้ครบมือเอ้าเอาชองเอาชองข้าบัะกินข้าวกับยังเอ้ากินข้าวกับปลากระป๋องปลากระป๋องไปได้ปัะนี้เนาะงแกมีปลากระป๋องบาดเจ็บนอนอะไรยิ้มใส่กระป๋องยิ้มใส่กระป๋องพี่น้องแบบนี้ มือนีไปก้อนกินผัดกินปลากระป๋องมือนี้คอยมีของแซ่บมาพรากจะได้เหมือนี่แม่ยังเนาะบบนี้เส็ดโรดจะกี่ถึกใจดีบ่เลยเบ่ถึกใจกับมีให้กินต้องกินเนาะป้าป้าไปเบิ่งอยู่ในรถผู้พี่น้องเส็ดรถเบิ่งอยากกินโอ้สบายดีด้วยล่ะสบายดีด้วสบายดีด้วยเอฟซีเอฟซีน่าแซงเนาะเอฟซีเอฟซีนาแซงหน่อยเนาะ ก่ได้ไปบ้านก้าบ้านบุ้งบ่ละโคดโพขะาซักเอาเดี๋ยวนี้นะซักเอาเลยเอาคืนนี้บ่อาดแล้วบ่ผักตันไะอ่บ่อาดสิไปบใช้เนาะงัวบ่จักแบ่เนาะย่านเขาบุอันแพงโซล่าเซลล์เสนอตามคำเสนองเนาะท่าน้องตามคำเสนอโ้ยเสนอมาเขากับท่าน้องได้เนาะบอกว่าเอาไอยข้างล่างก็ได้เขาก็เลยปิดซะแถวนี้เอายว้ยุมอ่ะมื้อนี้ค่อยเซตบาดนี่ปิดอ่า เอาทางใส่น้ามาไว้ให้เจเนาะเข้าไปยิงเลยเอ้าใส่น้าไปใช่ลูกบอลนี่โอ้พอดีเลยบอลเลพอดีให้อาบน้าให้ลูกเนาะบอสเลดบอสเลยแต่ก็ใส่บุติมแล้วว่เนาะใส่น้อยนึงนะนี่บัตรลอยได้สิเอาขึ้นได้ปะบัตรลอยพอโอ้ยพี่น้องเี้เนาะเอ้าแบงค์กันเด้อเบิ่งกันเด้อ หาเนี่ฝากเนีต้อนกันเด้อพี่น้องในบ้านนี่นี่ของฝากของตออ้อ,อ <c oughs> <c oughs> นสัมปิษ์ยังนี่เบิ่งดูเบิ่งกุ้งเลยอ <c oughs> <มา S 2> ยากกินติ๊งกุ้งเลยกุ้งทะเลกุ้งใหญ่ไงนี่กุ <c oughs> ้งใหญ่เลยเนาะกุ้งเล่าอะไร กุ้งน้อยนี่พี่น้องเอ้ยมนี่ซื้อจัดพิเศษในชื่อกุ้งอ่ามาให้เราพี่น้องเอ้ยมนี่ไปกินแต่กุ้งนองลายกินกุ้งทะเลแล้วบางในบาทหนึ่งอือจัดเสร็จบางดึงหนวดมันก็พ่อเราพี่น้องนี่จ้ดลาลาลาพูดดิลูกหนึ่งเลยเต็มเต็มอ่าหนุ่มกุ้งหนุ่มปุ้งเจ้าเชฟได้กินคิดว่าเห็นอะไรก็ได้อะไรเนาะ ชิยูกินน้ำเฉพาะเดียไงบุ๊กว้ายูบ่าารยจงานเจาะราเห็ดกินบ่อย่าเยู่เลยเนาะย่าอย่โอ้ยจะเห็นเนี้ยมันมันฝากลูกนะฮะบอกเัาไปจเอมันฝักมันับกไม่ได้ยากป่ะปาเข้าไปไหนพี่เอาข้าวซุงแล้วอ่ะหาในเรื่องประจันเด้อเอาไปมือต่อบ่เอาบะเช อ่าช <toys> ่วยกันช่วยกันอุ้มมาลูกนะฮะย่าลูกแล้วอยู่นี่ไหมเออไปอ่อนไปดิอ่อนอ่อนเนาะลูกเพื่อนกันอ่อนก็คือเจ้ายิงเจ้าหยังเนาะมีผู้ฮับหนึ่งนีผู้ฮับคลองฮับยังให้หนึ่งเอ้าเจ้ายิงยันประจนไฟอยู่ในป่าเนาะ นี่จอดายคี่มาขาวมาซอยดอกได้หมาขาวนี่หมาขาวแล้วดอกค่ะเด็กมาพี่ก็ได้บรเทียงไงไปไปไปนองเห็นแล้วรึอ๋อว่าอันใดกับอันนองบ่าในยุ่งยังพูดถึงเอาคนหัวโพนเอาลงจบว่านองเลยนี่อะไรน้องไรอ่ะนี่แหละบเรียบร้อยอันนี้กาโอวัลติน ได้กินที่ได้มีเหือมีเฮงได้พี่เห็นทีเจ้อยเนี่พี่น้องเลยเนาะกระจายได้น้ำหนักดูคงที่อยู่โอ้คงที่บอกนี่ขนมปังพี่น้องเลยใหญ่ย่อนกินข้าวเถื่อนลายปีชื่อว่าไม่พูดพูดเลยเนาะใช่ใหญ่เฉยเนื่อนนังฟันตาคือเก่ามากกว่าคือแล้วใหญ่ย่อนกินข้าวเถื่อนลายปีแหว่งเลยเนาะพ่อบ่งเลยขอจะชิบอะไรเนี่ โอตัไรเาลุ่ล้วเอาุนแล้วจอดปิดเลยปิดชนิดเลยปิดเลยบ่ออกวากพลังเลยและบืนเจอเตรียมชุดนักไว้ด้วยเนาวจันกังโกบเฮ้ายไงทังนั้นก็ได้โอ้แล้วไฟพูดแล้วก็ชายตำไม่ดีนั่นนะเขาบ่าจับบุรีนี่ต๊เทียงน้อยแล้วาไปชนะคอยกับป้าเด้อปนี้เด้อ ภาคขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่พ่อแน่จ้อนน้ำบาดาลให้น่ะอันสารพินน้ำไรชัยเยินคักดีว่าเอาชนะเด้อว่าจิกล้องเด้อได้ขอบวงขับใจได้เด้อใจอยู่ดีไม่แห้งเด้อคนเซฟจะได้ข้าวไก่ยมีเด้อให้ห่างให้มีมาหนาเด้อด้วยทานสิ่งใดก็ให้รังให้ไลท์คือกะคือสิ่งที่เจ้าทานทะเลด้วยใช่ยสาธุ เปรกเป่งน,นัวมีอยู่บ่ในเฮือนมีแล้วเนาะไนซื้อโอ้ยเมงื่อเลย้อยย่าแล้วสิว่าเสียงเงินไม่ให้ซื้ออยู่แล้วซื้อแล้วมีเลยย่าแล้วอ่าชิลล์ไงโผดดีๆเนาะว่าะอะไรกันน้อาคลุ้มไม่ใช่หรือไม่ <g ül> บอกให้ซื้อ <g ül> น้องก็ซื้อแล้วามในบดโอ้ยดิ๊กเก้นแล้วโต่อยขอีเด้อคอยเลย าเมื่อกี้เนี่ยคว้าามมาแล้วเอาข้าวลมมาใช้คิดเองน่าฉมองมีเหนะแล้วตอบไปวันนี้ว่าสิถามนะจึกระยะแล้วเหมือนเนาะบอนกระทำนั่นหนึ่งมาบนมีไปบอกไปชนมาบอกเกี่ยวกับขลุวมนะบูมีเกี่ยวกันย่างประเดรดน้ำไผ่เฮ้ยแม่ด้วยด้ยระยะอะไรสิไปก่อนกลับคุณด้อยชาชาดําเพริเด้อโดยเป็นยังไงเอ้าเอ้าเอาไม่ลามะขอเขาไม่เนี่ย ไปหันรับหานอนใช่ป่ะนี้ไปพาลูกพักพรปนไปเดี๋ยวขึ้นขึ้นไว้เดี๋ยวน่ะมาสิข่าไปอือโอเคเอาไปเพื่อนให้เล่านี่แหละพี่น้องเลยไปกลับบปานี่ไปพี่น้องเลยโตเอฟซีโบ่ได้เี่แบบนี้นะ พูดตะบอนมาตะบอนตะเวนมาพอใจไปว่าอนไหก็ตเหนื่อยตัเนอยตเหนื่อยไปว่าอย่งก็เตะเตเต้เต้้เตแเต้เเ้ยเ ขนมกินม่เติ้เตนี่ไปมามามาไปไปเด้ค่ะไปกนไปกไปเปาะเเตื้อเตมาปาะปาาบนี้นะบ้าเชียนะเอาแบงขนมให้เนาเอาระจันซอยกันอ่าบเชียงคนละเอคนละก็ได้คนละสองมาจังไว้เนาะบ่ให้บ่ได้เลยพี่น้องเยมาช้อมอยู่เนาะ พี่น้องเฮากะอ่าอีตนเพิ่นอ่าอีละเติมมาเติมมาอ่าขอบใจกันเด้อขอบใจเอออ่าบุกละฮะอ่าขอบใจเลบันชวนอืมเอิ่ยนเริ่ยนเรอ่ยนอ้าวอ้าวเรียนเรียนเด้ออืาวดูดเง้ยง้วยเด็กดีของชาติใช่นะมาแม่ากันละไปทันในได้นะมามามาเมามาไปทันในได้มานั่ง มาไวเตอะเตอะมาเตอะเตอะเเตอแล้วก็เตาะไปแบบนี้ออขอบใจก่อนอ่าออมามาบุกระมาไพ่ท่านได้ไหมมาเออเตอเตอแล้วก็เตาะเตาะตาะท่านได้บ่อ่าเต่ายังบไปกเตะไปน้ำใบหยอกเรื่องกระาเด้ออ่าไปโคเบอร์เดี๋้วนี้นี่เนาะขอบใจก่อนแหละ กบใจเออเนียนี่ยเราอยากกินขนมเยได้กินขนม้วก็ไปบานนี้เนาะเดือนหน้าเนี่มาลาย่านี้มัดบ้านตะเก้ากขนเ่ยโอ้ยเนาะอ่ะโดยโดยโดยไปพี่นเอเลยเตอนีนมาโตะนี่ไปโอเคอันตะบันจะตะบนแจ้งดิมีเงินมีคำโอเค ทำได้ได้ประจันโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยมือนี้กะกลังฉีดเดินทั้งเป็นเนื้อพวกนล้อ่าสี่นุ่มมืณอนี้เนาะพี่น้องเนาะกะพาดบรายก็คือเวมหาเยี่ยมยามทำข้าวเบิ่งอ่าทางครอบครัวของสาวลำพินพ่อแม่พี่น้องเลยแล้วกะทางบาเซียงก็มีข้าวดีมาแจ้งเพื่อนบ้องมณีโอ้ยโดยโดยเกี่ยวกับอย่างเนาะที่ส้นที่เทาหรือว่าอ่าเฮ็ดยูเฮ็ดกินอ๋อเพื่อนครัวเพื่อนครัว โอ้โดูบูมีบูมีบูมีเฮือนเอาล่างดีใจน้ำเราห้องน้ำนะห้องน้ำพร้อมโอ้โหคักค่ะค่ะพี่น้องเอยถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกของเราถือว่าเกือบเกือบครบคันเลยได้แบบนี้เนาะน้ำน้ำในฟืนไฟห้องน้ำนี่ก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้องเอยคนเฮาก็สองอย่างนี่ถือว่าสมบูรณ์แม่มีห้องน้ำกับไฟเนาะถือว่าสุดแหละพี่น้องเอยชีวิตคนเฮากอ้าวดีใจน้ำเราพี่น้องเอยเนาะพี่น้องเอยสำหรับมื้อนี้กับ่าวเตียงกับ ทีมงานขอตัวลาไปก่อนค่อยคำลงแรงแหละลพี่น้องเลยกระซิบวุ้นเข้าไปต่อยบริกรง่ายๆพี่น้องเลย,ลาายบ้านนาทรายนะานาเยานาะบ้านเอื้อยบ้านหัวทรายบ้านเอื้อยเอานะท้องซาเนาะพี่น้องเนะาะเปิดปลากระป๋องบาเป็ปนพี่น้องเลยโอ้ยเน,นาะจังเมียนซ่าไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขสุคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บข่าวโฆษณาได้พี่น้องเด้อวันนี้ป้าเตียงก็มาอัปเดตเยี่ยมยามสามข้าวแล้วก็ซื้อทางน้ำแล้วก็ซื้อกุ้งมาให้ทางสาวลำเพลิพี่น้องเลยแล้วก็พอได้กินประธานกินตะกุ้งนองบุกเคยกินกุ้งทะเลเล็กเทื่าประธานพี่น้องเลยก็ให้เรากินเจ็บเสีบาทหนึ่งน้อพี่น้องเนาะแลาวสำหรับวันนี้ป้าเตียงขอโตลาไปก่อนต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตชูคูสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บข่าวโฆษณาได้พี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ป่าววค่า สบายดีพี่น้องเบิด์ตชูคูทุกคนพี่น้องเนาะไปประตูไปโดยสบายดียดพี่น้องเน่ยโด,ยยดไปเดินทางตะตะ <laughs> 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 โอเคโอเคอเค่าได้มือละคำสองคำกากาพี่น้องเลย <laughs>